นี่นะครับให้น้องชาวเมียนมาถ่ายรูปให้
<laughs>
ไหนทำไงอ๋อ อ๋อ
โยโยมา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 
เดี๋ยวทำไงนะ อ๋อ
โอเค
โอเค โอเค ดาวอยากปั่นเนาะเฮ้ยสวย นี่ครับ มองกล้องมองกล้องโอ้ดูดู
แต่งให้เลย
โอ้
แต่งให้เลยนี่
นี่
พนัน
โอเค เดี๋ยวไปจุดต่อไปกัน ดาวมาถ่ายตรงนี้
ไม่เขาจะบอก
เดี๋ยว ไหนทำไงทำไง
ทำไง
ทำไง
ทำไงเดี๋ยวนะ
ဒါမူးတော့
ฮะ นี่เหรอ
လက်ကင်မဲ့လို့
อ๋อมาเดี๋ยวมาลองดูรูปจะเป็นยังไง นี่นะครับใครมาเที่ยวก็แนะนำ ให้น้องๆเขาถ่ายรูปให้จะได้มุมสวยๆแบบนี้ โอ้โหมีทีมพ็อปทีมอะไรเสร็จสับเลย
สวยมาก จริงๆพี่แม่
อ๋อ ชอบน้องคนนี้มากเลย
โอเค
อารมณ์แบบ
มองกล้อง
ท่าเดิมแต่หันหน้ามองกล้อง โอเค
โอเคมา
โอ้
นี่
ใหญ่จริง นี่
ใหญ่มากค่ะนี่
โอ้อ๋อ
นี่มีช่างภาพด้วยนะคะ
อันนี้เป็นระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสร้างตั้งแต่ปี 1808โอ้200 กว่าปีแล้วโอ้ใหญ่มากจริง
ตีด้วยตีด้วย ฉันชอบอันนี้มากเลยเนี่ย
ทำไงทำไง
พี่ဒီဘက်မဒီဘက်တော့ဟိုဘက်ဟုတ်မပြီးဘက်လို့โอเค
โอเค ตัวตึงมากเลย ดูนะ
ဒီဆောင်ခုံ
อ๋อ โอเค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 
เดี๋ยว again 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 I โอเคโอเค
โอเคนี่ครับ
Again, again.
สองคนสองคน
ตัวตึงมาก
สักพักวิ่ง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 โอเคแล้วก็
อ๋อ
อ๋อโอเค
I see I see
โอเคโอเค
โอ้โอเคโอเค
เดี๋ยวมาลองดูดาวลองดู อันนี้เดี๋ยวดาวจะถ่ายแบบสองคนนะครับ ในรูปเดียว ได้ไหมเดี๋ยวไม่รู้ยังไง
สวยมาก
เฮ้ยถ่ายรูปเก่งมากอ่ะ
ใช่
เออ ถ้าเราถ่ายเองไม่ได้อย่างนี้นะ อันนี้เขาจะไปไหนน่ะ
เจ
อ๋อหลวงพ่อเจดีย์หลวงพ่อเจดีย์เออคนที่นี่ถ่ายรูปเก่งมาก
ใช่เขาจะรู้มุมนะคะทุกคน
เออ
นี่บริการ
หลวงพ่อเจดีย์อ๋อ
หลวงพ่อเจดีย์
เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในครับ หลวงพ่อเจดีย์
เนี่ยตัวตึงเราเนี่ยตัวตึงเราเนี่ย What your name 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 name
လိုက်တဲ့
name
မင်းမင်းလို့ပြောလိုက်မင်းမင်း
มิเม
မင်းမင်းကိုကို
เมเมโกโก
တူတူ
ตูตู
ตู
โอ้ชื่อแต่ละคนโมโมเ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 ม
โกโก
ตูตู
မင်းမင်းကိုကို
อ๋อแล้วตรงไหนตรงไหน
โอเคโอเคเนี่ยตัวตึงตัวตึง
เดี๋ยวให้ดู อ๋อโอเค
Again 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 again
again again
again again
again again
Yes.
โอ้
ไปมา
เออสวย
สวยมาก โอ้
Yeah, you come with me you come with me อ่า
อ่าไหนขอดูหน่อย
ไทย slow motion
Slow motion เอ้ย
อ่ะคนเดียวคนเดียว น่ารักมากเลยอ๋อถ่ายวิดีโอด้วย
မိုက်တပေပြီးတော့မိုက်လိုက်လေလေ
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวอย่างตัวอย่าง เออโอเค
โยนออกอย่างนี้เหรอ
เออโยนสูงๆ แล้วให้มันแตกออกเออ
เฮ้ย you ทำให้ดูหน่อย I don't understand.
ไหนไหนเออ
โอ้
โอเค
အဘောလေးများနေပြီ
โอ้ยสวยมากเลยคน โอ้สวยสวยเออโอ้
สวยมาก ว้าว
นี่อุ้ยรูปสวยมาก
นี่
ว้าว
อันนี้สวย
ชอบอย่างพีค ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อเจดีย์นะครับ
ကို ထောက်လေးစောင်းမရိုက်ပြလိုက်ဒီကလေး
โอ้หลวงพ่อเจดีย์ ถอดรองเท้า
อ๋อหลวงพ่อเจดีย์
นี่นะครับ เรามาไหว้หลวงพ่อเจดีย์กันนะครับ อ๋อ นี่พี่เขาถ่ายรูปด้วย
ดูหลวงพ่อ
สวย
เก่งมาก
<laughs> ชอบเราคนนี้มากเลย
ตูตู้
<laughs> จำชื่อผิดหรือเปล่า
มิมี่
มิมี่เอาชื่อมิมี่เหรอ
มิมี่โกโก้ตูตู้
โกโก้ ตูตู้
มูมู
โมโม่ ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว
<laughs> โอ้ชื่อ
บริการห้าบริการ
<laughs> เจดี
ห้าบริ
อ๋อเจดีอ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
โมโม่พูพู
ใช่เหรอ
ท่าท่า
โอ้ชื่อแต่ละคนเหมือนเตรียมกันมา <laughs> อันนี้คือพาโกดา ฮะ
เจดี
พระเจ้าบดง
Crocodile for rainy season.
โคโคได
จระเข้เหรอ ไหน
จระเข้
อุ้ย
มีจระเข้
จระเข้จริงๆเหรอ ไหนดูดิ
อ๋อ อยู่ในฤดูฝน
อ๋อเป็นหัว เป็นหัวจระเข้
นี่เหรอ โคโคได
คอกโคไดอันนี้เป็นเจดีย์ปาโทดอจีสร้างแต่สมัยพระเจ้าประโดง
เขาบอกว่าแต่ก่อนหน้าฝนจะมีจระเข้ใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่
ตัวลงน้ำค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไปไหนไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
อ๋อ ตรงนี้เหรอ บริการเธอลายล้อมมากเลยดาววันนี้ โอ้โห ดูช่างภาพของเรา
พี่ขาลงนิดหน่อย ตัว
นี่นะครับ ใครมาเที่ยวก็ให้พวกพี่ๆเขาถ่ายรูปให้จะได้มุมสวยๆเยอะเลย ตอนนี้คือ <laughs> เริ่มเยอะเกินไปแล้ว
สามคนถ่ายรูปสองคนบริการ ทั้งหมดห้าคน
โอ้ มันเยอะเกินไปอ่ะ อย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ในช่วง ตกลงค่าใช้จ่าย
ลุงมีแต่แบงค์ใหญ่เลยลุง
อะไร
มีแต่แบงค์หมื่น
แล้วไปแลกที่โน่นไปแลกไปแลก
ใครไม่แบ่งมีมี่
ဘာလို့မပေးရလဲ
ใครไม่แบ่งมีมี่ฉัน
ဖိုက်တင်ချက်မလို့
ใครไม่แบ่งมีมี่ มีมี่ไม่ได้
မိမိ crying တော့မှာ
ให้น้องเลยให้น้องก่อนให้น้องก่อนนะ
6,000เท่าไหร่ลุง
ประมาณ5,000ก็ได้เอาไปเลย5,000อ่ะ
นี่มีมี่ มีมี่โอเคไหมอ่ะ
โอเค โอเค
มีมี่จะร้องไห้แล้วเพื่อนไม่แบ่งเงินให้ตอนแรกอ่ะ
งอนอะงอนเพื่อนอ่ะอุตส่าห์อะไรนะทำท่าให้ดู
อุตส่าห์เป็นตัวท็อปแต่ไม่ได้เงิน You have a boy girlfriend มีแฟนหรือยัง girlfriend
ကဲပြရှိလာတယ်ရီလာရှိလာတယ်
girlfriend
อ๋อ มีสองคนเลยเหรอ
အေးသူ
อะไร
မောင်တော့ပြန်လာမှာတော့။